พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า อันนี้ ยกอกอึ๊บ
ปีไพร่ฟ้าประชาชน เอกศักดิ์ภูมินทร์ปิ่นประเทศ พระปกเกศเพื่อไทยในทุกหน ทรงครองไทยครองธรรมนำสากล สุขธำรงใต้ร่มพระบารมี
ยกอกอึ๊บ
วรพุทธเจ้า มาเจลสิรกรา เท บรมจักริน พระสยามบารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามการเคียงขัตติยไทย
เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เฮ้ ยกมือ
งามนะครับ เชิญครับเชิญครับ อาจจะแฉะนิดนึง ตรงไหนที่มีน้ำแฉะแล้วก็สนับสนุนโครงการกองทัพบกราชรัฐร่วมใจกับเจเนอรัลสตาร์จำกัดนะครับ บริษัท ครับ ฝั่งทางนู้นครับยังไม่มียังไม่มีคนไปเลยนะครับขยายไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับพี่น้องจิตอาสาครับ
ทานให้อร่อยนะครับ <laughs> ยังไม่เที่ยงกัน ครับมาจากไหนครับ
ข้าวเราข้าวเรายังพอมีสามต้นนะครับสามต้น มือเที่ยง แหมรับข้าวกล่องกลับกลับบ้านเลยนี่
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ